นิยายเสียงเรื่อง มายาลวง ตอนที่สิบเจ็ด เล่ห์พ่ายกล จิตราเมื่อเสร็จจากธนาคาร เธอก็ตรงไปยังบ้านแม่ใหญ่ในทันที เธอไปถึงในขณะที่แม่ใหญ่และวรรณรีกำลังนั่งคุยอยู่ระเบียงด้านข้าง เธอกวาดตามองหาภาคิน แต่ไม่ปรากฏร่างของชายหนุ่มที่เธออยากเจอ เธอไม่แสดงอาการให้เห็น หากก็ไม่รอดพ้นจากสายตาของแม่ใหญ่ไปได้ เธอยิ้มหยันอยู่ในใจ หญิงสูงวัยรู้สึกสะใจ ให้มันอึดอัดไป คงอยากรู้สินะว่าลูกชายฉันไปไหน เหมือนวรรณรีและแม่ใหญ่รู้กัน ทั้งสองคนไม่กล่าวถึงภาคินเลย จนกระทั่งจิตราอดไม่ได้ต้องถามขึ้นด้วยความอยากรู้ นี่คุณภาคินไปไหนคะ ไม่เห็นเลย พี่ใหญ่ไปกรุงเทพเมื่อเช้านี่เอง อ้าว ได้ยินว่าจะกลับวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอคะ เมื่อคืนเพื่อนพี่ใหญ่ไลน์มาบอกว่า มีคนสนใจคอนโด จะขอเข้าไปดูคอนโดวันนี้ พี่ใหญ่ก็เลยต้องรีบบินไปเมื่อเช้า จิตราใจหายวูบ เธอได้แต่ภาวนา อย่าให้คนนั้นตกลงซื้อคอนโดเลย เธอจึงถามขึ้นว่า แล้วคุณใหญ่บอกราคาเขาไปเท่าไหร่คะ พี่ใหญ่ตั้งไว้ที่สี่ล้านสองจ้ะ แต่ก็คงลดได้แค่สี่ล้าน จิตราฟังด้วยความร้อนใจจึงรีบพูดขึ้นว่า แม่ใหญ่คะ ถ้าคนที่เขาขอดูคอนโดวันนี้ไม่ตกลง ส่งข่าวให้หนูรู้ด้วยนะคะ หนูก็มองมองไว้เหมือนกัน ไม่อยากไปเสียค่าโรงแรมทุกครั้งที่เข้ากรุงเทพ เพราะต่อไปคงต้องไปกรุงเทพบ่อยขึ้น หญิงสูงวัยยิ้ม แต่ในใจของเธอหัวเราะอย่างถูกใจที่เธอคาดคะเนถูก ปลากินเบ็ดแล้ว นั่นสิจิตรา ถ้าเธอตั้งใจแบบนั้นก็ต้องมาลุ้นกัน จิตราเมื่อได้ฟังก็พยักหน้า แต่ด้วยความที่เธอจดจ่อแต่เรื่องที่จะต้องไปอยู่ใกล้ภาคินมาก จนขาดสติ เธอจึงรีบยื่นข้อเสนอที่ทำให้อีกฝ่ายหัวเราะก้องอยู่ในใจ แม่ใหญ่คะ จิตราก็ใช่ว่าจะสนใจแค่คอนโดเท่านั้นนะคะ คุยกับสายันแล้วเรื่องที่เราจะต้องมีศูนย์กระจายสินค้าที่กรุงเทพ เล่าให้เขาฟังถึงตึกแถวของแม่ใหญ่ เขาก็สนใจ บอกว่ายังไงก็แล้วแต่หนู หนูก็เลยรีบมาบอก เพราะวันนั้นได้ยินว่ากำลังจะต่อสัญญาเช่า ถ้าเราตกลงกันได้ก็ไม่ต้องต่อสัญญาเช่า หนูก็จะได้พาสายันไปดูตึกแถวให้เขาสบายใจด้วย จ้า ถ้ายังไงเย็นๆ ใหญ่คงส่งข่าว เธอก็ภาวนาไปแล้วกัน ส่วนตึกแถวก็มาลุ้นกันว่าคนเช่าจะต่อสัญญาไหม ยังไงฉันจะถามเขาไปอีกทีให้แน่นอน หลังจากคุยกันอีกสักครู่ จิตราก็ขอตัวกลับ ทันทีที่จิตราลับตาไป สองคนแม่ลูกก็หันมายิ้มให้กัน โดยเฉพาะวรรณรีที่หัวเราะขึ้นอย่างดีใจ พร้อมกล่าวชมแม่ตัวเอง แม่เก่งจัง ทำไมแม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จิตราถึงรีบตัดสินใจล่ะคะ เราไม่ต้องตื้อที่จะขายเลย แม่รู้ว่าจิตราไม่ใช่คนโง่ คนแบบนี้เราก็ต้องให้ข้อมูลแบบเนียนๆ ให้เขาไปคิดเอาเอง เป็นทำนองเรื่องที่เราพูดกันแต่เขาได้ยิน โดยที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องที่เราคุยกันในครอบครัวเท่านั้น อย่างเรื่องคนเช่าตึก ที่ไปซื้อตึกทางด้านหลังแล้วไม่ต่อสัญญาเรานั่นล่ะ ลูกก็ได้ยินตั้งแต่วันที่เราไปคุยกับเขาแล้ว ที่จิตราคอยอยู่บนรถไงล่ะ วรรณรีพยักหน้ายังนึกได้ถึงการเจรจาวันนั้นกับคนเช่าตึก แม่ถึงได้บอกให้หนูไม่ต้องพูดอะไรไง แม่ก็พูดให้จิตรารู้แค่ว่าเขากำลังจะต่อสัญญา แม่พาไปให้เห็นทำเลเห็นตึก นี่ถ้าจิตราไม่คิดเอง แม่มาก็ตั้งใจว่าจะค่อยๆกระตุ้นเขา แต่ไม่คิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย จะว่าเราหลอกไม่ได้นะ จิตราเองก็ได้หลักทรัพย์เพิ่มขึ้น และก็ได้ทำเลสำหรับขยายตลาดด้วย ทำไมจิตราถึงรีบร้อนขนาดนี้ อ้าว ลูกไม่รู้เหรอ ว่าจิตรารู้สึกอย่างไรกับพี่ใหญ่ ลูกดูสายตาท่าทางเพื่อนไม่ออกเลยเหรอ ก็พอจะดูออกค่ะแม่ แต่ไม่คิดว่าเขาจะอะไรมากมาย เพราะมีผัวมีลูกให้เห็นอยู่ เขาจะได้อะไรจะสมหวังเหรอคะแม่ หนูมองไม่เห็นทาง จิตรารักพี่ชายเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะนรี แล้วก็รักฝังใจ คงไม่คิดว่าจะสมหวังหรอกนะ แต่บางคนก็แปลก ขอให้ได้แค่เห็นได้อยู่ใกล้ก็พอ จิตราก็เข้าข่ายนี้ล่ะ นี่แม่รู้ว่าจิตรารักพี่ใหญ่มานานแล้วเหรอคะ แม่รู้ได้ยังไง หนูก็พอจะดูออกแต่ไม่กล้าบอกแม่ แม่ผ่านโลกมามาก สายตาคนที่รักใคร มันจะมองกันไม่ยาก ปิดไม่มิดหรอก แม่จับตามาตลอด ถ้าว่าเขาไม่รวย เราก็คบเอาไว้ใช้เรื่องอื่น แต่เมื่อมีฐานะ เราก็ต้องมีประโยชน์จากการคบบ้างสิ คบคนแล้วไม่ได้ประโยชน์จะคบไปทำไม เสียเวลา อีกอย่างลูกคิดเหรอว่าพี่ใหญ่เขาจะชอบ หรือคิดว่าคิดเหรอว่าแม่จะเอาจิตราเป็นสะใภ้ ต่อให้รวยแค่ไหนก็เถอะ หญิงสูงวัยพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงความดูแคลน จิตรากลับถึงบ้านพอดีกับเวลาอาหารเย็น เมื่อเห็นจิตรากลับมาทันกินข้าวด้วยกัน สายันก็สดชื่นขึ้นมาทันที ตลอดบ่ายเขาได้แต่ครุ่นคิดและโทษตัวเองที่คิดมาก ระแวงจนดึงตัวเองจมไปกับความทุกข์ที่ตัวเองคิดขึ้นมาทั้งสิ้น เมียเขายังคงมุ่งแต่จะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวอยู่ตลอดเวลา ทำให้สายันรู้สึกละอายใจ ในโต๊ะอาหารที่พร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนในครอบครัว พ่อแม่ ลูกและยาย วิภาตอนนี้แข็งแรงขึ้นจึงออกมานั่งกินอาหาร ตั้งใจจะมานั่งเป็นเพื่อนลูกเขย แต่เมื่อเห็นลูกสาวก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา บรรยากาศดีขึ้นจนกระทั่งวิภายังออกปาก ดีจัง วันนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา แนน ผู้เป็นยายเรียกหลานสาว ตักข้าวให้แม่เขาสิลูก เด็กสาวมีท่าทางดีใจ เธอรีบตักข้าวให้แม่พร้อมกับพูดว่า วันนี้กับข้าวต้องอร่อยที่สุดแน่ๆเลย แม่มากินด้วย คำพูดของลูกทำให้จิตราคิดขึ้นมาได้ว่า เธอละเลยคนในบ้าน นานแล้วที่เธอไม่ได้กินข้าวกับครอบครัว เธอให้เวลากับคนนอกบ้านแทบจะทุกวัน ส่วนใหญ่เป็นงานเลี้ยง หรือไม่ก็กินกับแม่ใหญ่และวรรณรี มากกว่ากับคนในครอบครัวตัวเอง เมื่อคิดได้เช่นนั้น ท่าทางเธอจึงอ่อนโยนลง บรรยากาศในโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความสุข มีเสียงหัวเราะ สายันหัวใจอิ่มเอมด้วยความสุขที่เขาไม่ได้เจอมานานแล้ว เมฆหมอกในใจชายหนุ่มเริ่มจางไปอย่างรวดเร็ว เขามองจิตราด้วยสายตาที่ขอโทษที่มองเธอผิดไป ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน จิตราเหลือบไปมองข้อความที่ขึ้นมาหน้าจอโทรศัพท์ จิตรา ตกลงเขาไม่ซื้อคอนโดนะ เพียงข้อความนั้น หัวใจของจิตราก็พองโต ตาเธอเป็นประกายสดใสไปด้วยความหวัง สำหรับคอนโดเธอได้ครอบครองแน่ ส่วนตึกแถว เธอคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะวันนั้นที่ได้ยินแม่ใหญ่พูดกับภาคิน ท่าทางแม่ใหญ่อยากขาย หากเธอไม่ต่อรองราคา แม่ใหญ่ก็น่าจะเอียงมาทางเธอ จิตราเมื่ออ่านข้อความแล้วจึงพูดขึ้น สายันเสาร์อาทิตย์นี้เราไปกรุงเทพกันเถอะ หืม ไปทำไม จะพาไปดูตึกแถวที่จะซื้อ ไปดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง ไปช่วยกันดูช่วยกันคิดดีกว่า ตึกอะไรแม่ ลูกสาวถามขึ้น เมื่อจิตราบอกรายละเอียด แนนทำตาโตแล้วหันไปบอกผู้เป็นพ่อว่า ไปเถอะพ่อหนูไปด้วย อยากไปเที่ยวไปซื้อของ ดีจังไปกันสามคน การที่ลูกสาวเสนอตัวทำให้จิตรารู้สึกแปลกใจ เพราะอยู่นอกเหนือจากแผนที่เธอวางเอาไว้ แต่นับเป็นเรื่องที่ดี เพราะลูกสาวเธอมักจะมีไอเดียดีๆ ด้วยความที่คลุกคลีกับร้านและโรงงาน ทำให้แนนมีมุมมองที่สอดคล้องกับงาน ที่สำคัญเธอกลบเกลื่อนเรื่องคอนโดได้แนบเนียนยิ่งขึ้น ดูจากท่าทางของสายัน ก็รู้ว่าเขาไม่ติดใจสงสัยอะไรเลย คงไม่รู้ว่าเธอโอนเงินอีกก้อนด้วยซ้ำ จิตราจึงสรุปก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนว่า งั้นพรุ่งนี้แม่ให้เขาจองตั๋วจองโรงแรมเลยนะ ไปกันสามคน หรือยายไปด้วยกันไหม เธอหันมาถามแม่ของเธอ วิภาหัวเราะพร้อมกับโบกมือ ไปกันเถอะแม่ค่อยไปตอนตึกที่กรุงเทพเสร็จแล้วดีกว่า ดีแล้วพาสายันออกจากถ้ำไปบ้าง ไปเปิดหูเปิดตาบ้างเถอะ ไปกันพ่อแม่ลูกเที่ยวให้สนุกนะ นางวิภามองทั้งสามคนที่มีความสุขด้วยหัวใจที่อิ่มเอิบ ภาพนี้เธอไม่ได้เห็นมานานนักหนาแล้ว เธออยากให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ขณะที่เธอมองภาพสามคนพ่อแม่ลูก ตรงหน้าด้วยความสุขและเหมือนจะประทับลงในความทรงจำ วูบหนึ่ง เธอกลับรู้สึกว่า จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เห็นภาพแห่งความสุขนี้ จบตอนที่ สิบเจ็ด ของนิยายเสียงเรื่องมายาลวง